ก็ในส่วนของจังหวัดตรังนะครับจะเปิดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยเปิดทุกเกาะ ก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงเนี่ยครับ ก็ในเรื่องการเตรียมความพร้อมใน การต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ย เราเนี่ยตอนนี้เกาะกระดานเนี่ยได้จัดอันดับจาก World Beach Guide เนี่ยให้เป็นเกาะชายหาดที่ดีที่สุดในโลกนะครับก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหล มาเยอะในฤดูกาลที่ที่จะถึงเนี่ยครับ ทั้งพื้นที่ของปากเมงที่จะเป็นประตูรับนักท่องเที่ยวลงไป สู่แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลก็ได้มีความพร้อมจะรองรับทุกด้านนะครับทั้งด้านเรือที่จะบริการนักท่องเที่ยวทั้งด้านบุคลากรพวกไกด์ทั้งด้าน safety ทุกอย่างนะครับก็มีความพร้อมที่จะรองรับทางจังหวัดก็ให้ความสำคัญนะครับท่านผู้ว่าก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่จะรองรับมีตั้งเจ็ดคณะนะครับไม่ว่าด้านเรือด้านจัดการสิ่งแวดล้อม ด้านการบริการทุกด้านเลยครับมีความพร้อมอย่างยิ่งครับ
ในเรื่องของการจัดอบรมในครั้งนี้เนี่ยนะคะทางในฐานะผู้เข้าอบรมอบรมเองเนี่ยนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะว่าเรื่องการท่องเที่ยวเราก็เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็จากโครงการนี้ก็ได้มาเสริมความรู้ให้กับ บุคลากรที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับก็ผู้เข้ารับอบรมก็จะได้มีมีความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้จริงครับ
นักท่องเที่ยวในช่วงของ high season ที่กำลังจะถึงนี้แล้วก็รวมไปถึงการดูแลในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเกาะกระดานด้วยค่ะ
ครับผมในในส่วนของเจ้าท่านะครับบทบาทหน้าที่หลักก็คือ ดูแลกำกับดูแลความปลอดภัยการสัญจรทางน้ำครับ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงระหว่างที่อุทยานปิดก็การโดยสารท่องเที่ยวเนี่ยจะจะน้อยหรืออาจจะบางวันจะไม่มีเลย ซึ่งบางลำก็เป็นเรือที่จอดครับแล้วก็ ทางส่วนของเจ้าท่าก็มีการตรวจความเตรียมความพร้อมมีการประชุมหารือแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในข้อมูลข่าวสารต่างๆครับ ซึ่งก็จะมีการตรวจสภาพเรืออ่าแล้วก็ตรวจ อุปกรณ์ safety ต่างๆพวกเสื้อชูชีพถุงชูชีพถังดับเพลิงอะไรเงี้ยพวกอุปกรณ์ประจำเรือแล้วก็ เรื่องคนประจำเรืออบรมแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็แนะนำในส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของเจ้าท่าก็ยังมีประชุมร่วมกับทางจังหวัดในเรื่องของเกาะกระดานยั่งยืน ครับก็ก็ครับ
สำหรับมาตรการที่เราเน้นย้ำนะคะในเรื่องของความปลอดภัยทางเรือหรือทางน้ำต่างๆของทางเจ้าท่าเองเนี่ยเราเน้นย้ำในเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะสวมใส่เสื้อชูชีพครับแล้วก็ รู้ว่าอุปกรณ์ safety ต่างๆบางคนเห็นบนเรือก็จริงแต่ว่าใช้อะไรไม่ถูกครับก็รู้ว่าอันไหนคืออะไรและใช้งานยังไงครับแล้วก็กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราเราบางคนตกใจไงเราก็จะทำอะไรไม่ถูกก็วิ่งหาทางทางหนีทีไล่ไม่ถูกก็ก็ให้ตั้งสติแล้วก็เราต้องพึงระลึกว่าเราต้องทำทำตัวยังไงต้องหนียังไงครับ
ค่ะและในส่วนของผู้ประกอบการเรือเองนะคะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ผู้ประกอบการก็ต้องเตรียมสภาพเรือทั่วไปแล้วก็เตรียมในเรื่องของทะเบียนเรือเนี่ยว่าใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับแล้วก็
ในส่วนของเกาะกระดานล่ะคะเราเรามีการวางมาตรการยังไงบ้างไหมคะ
เกาะกระดานก็ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างประชุมหารือกับทางทางจังหวัดทางผู้ว่าแล้วก็เป็นคณะทำงานขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ได้ข้อสรุปแล้วว่ามีแนวทางนโยบายแล้วก็รับฟังข้อเสนอต่างๆครับ
เนื่องจากพื้นที่กันตังเป็น โดยเฉพาะ ติดทะเลอันดามันก็มี พื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งมีสภาพเป็นเกาะอยู่สามเกาะใหญ่ๆก็คือเกาะมกเกาะลิบงแล้วก็เกาะกระดาน ซึ่งทั้งสามเกาะนี้ ทางมาตรการรักษาความปลอดภัยก็ทางตำรวจก็ได้จัด เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำเกาะ ครับอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาเป็นเวลานานแล้วครับ แต่เนื่องจากว่าเมื่อก่อน การท่องเที่ยวของเกาะกระดานซึ่งเกาะเล็กที่สุดในสามเกาะนี้ ประชากรอาศัยอยู่น้อยการจะตำรวจไปดูแลก็ ก็ไม่ถึงกับเข้มงวดมากนักนะไม่เหมือนเกาะ มกกับเกาะลิบงซึ่ง ประชาชนอาศัยอยู่จำนวนมาก มาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานีตำรวจภูธรกันตังซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบ ก็ เมื่อก่อนนี้ก็ใช้ สายตรวจตำบลคือสายตรวจเกาะมกเกาะลิบงเกาะกระดาน เป็นหลักในการรักษาความปลอดภัยแต่เนื่องจากณปัจจุบันนี้เกาะกระดานก็ จะมีชื่อเสียงตามที่พวกเรารู้กัน การปรับแผนรักษาความปลอดภัยก็เลยเปลี่ยนไปครับ จากการดูแลความสงบ เหมือนพื้นที่สภาพปกติทั่วไป ก็ เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมาก ก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็น แผนรักษาความปลอดภัย นักท่องเที่ยวและ แผนเผชิญเหตุ ต่างๆซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ได้ออกแผนให้หน่วยงานในพื้นที่ก็ ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยว ฝ่ายปกครองและก็อุทยาน ร่วมกัน บูรณาการ ออกตรวจตราออกลาดตระเวนโดยเฉพาะช่วงวันหยุด วันหยุดยาววันหยุดเทศกาลอะไรต่างๆ ตำรวจ กันตังตำรวจสิเกาซึ่งเส้นทางส่วนหนึ่งก็ต้องผ่านทางสิเกาไป แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอุทยานซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ก็มียานพาหนะอะไรค่อนข้างสมบูรณ์ครับ
ในส่วนของสิ่งที่ถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็ได้รับประสบเหตุอย่างนี้นะคะเราสามารถมีช่องทางในการแจ้งเรื่องราวร้องเรียนหรือว่าขอความช่วยเหลือยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็ เบื้องต้นก็
ประสานด้านไหน
มีตำรวจประจำอยู่ที่เกาะครับมีศูนย์รับแจ้งเหตุอยู่ที่เกาะอยู่แล้วครับนั้น ในกรณีที่ว่าสะดวกอยู่ในพื้นที่ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ ใช้ของหนึ่งก็หนึ่งก็ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะ มีการประสานงานก็จะเวลาเชื่อว่ารวดเร็วมากเพราะว่ามีศูนย์ บริการนักท่องเที่ยวอยู่บนเกาะทุกเกาะจะไปถึงที่เกิดเหตุใน ในเวลาที่ไม่นานมาก
มีมีการเน้นย้ำยังไงไหมคะเรื่องของการกระทำความผิดอะไรสิ่งไหนห้ามควรทำไม่ควรทำยังไงบ้างไหมคะ
คือจากสถิติ คดีอาญาที่เกิดขึ้นบนเกาะกระดาน
ค่ะ
สองปีที่ผ่านมาไม่มีนะครับ
ค่ะ
ครับ ที่มีก็เกาะมกกับเกาะลิบงซึ่งเป็นปัญหาก็พวกยาเสพติดพวกลักเล็กขโมยน้อยคดีอาชญากรรม
เราเป็นถูกปักหมุดอยู่ในแผนที่โลกแล้วเนาะ เกาะกระดานนะคะทางจังหวัดตรังนะคะโดยท่านขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการบริหารจัดการเกาะกระดานอย่างยั่งยืนนะคะจึงได้ตั้งคณะทำงานบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวเกาะกระดานอย่างยั่งยืนขึ้นมาทั้งหมดเจ็ดคณะนะคะซึ่งแต่ละคณะก็ล้วนมีความ ที่จะต้องไปกำหนดแนวทางมาตรการระเบียบต่างๆนะคะก็จะประกอบด้วยนะคะคณะอำนวยการเนาะแล้วก็จะมี คณะทำงานด้านการบริหารจัดการ เรือและท่าเทียบเรือซึ่งเรื่องเรือนะคะเรือนำเที่ยวต่างๆเนี่ยอันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะที่จะใช้ นำเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนคณะอีกคณะหนึ่งจะเป็นคณะในเรื่องของการบริหารจัดการ การท่องเที่ยวบนฝั่งและในทะเลนะคะแล้วก็อีกคณะหนึ่งจะเป็นคณะ ในเรื่องของ การบริหารจัดการขยะบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวนะคะซึ่ง การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะคะเราเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะเรื่องขยะก็เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องมีการวางแผนนะคะอย่างดีว่าเออถ้านักท่องเที่ยวมามากๆแล้วขยะเพิ่มจำนวนแน่นอนเราจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะคะ อีกคณะหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือคณะเรื่องของความปลอดภัยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่นักท่องเที่ยวนะคะเราคำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งความปลอดภัยทั้งบนบกแล้วก็ในทะเลนะคะ มีคณะกิจกรรมดำน้ำนะคะซึ่งเราก็จะต้องเฝ้าระวังในเรื่องของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในในทะเลนะคะว่าเออเราจะมีมาตรการแนวทางการช่วยเหลือยังไงนะคะอีกคณะหนึ่งสุดท้ายเป็นคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะก็มีส่วนสำคัญก็จะต้องเป็นผู้ที่สร้างการรับรู้ของคนในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะว่าเออถ้าเกิดเราเปิดฤดูการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการแล้วในเดือนตุลาคมที่ถึงนี้นะคะจะต้องคนในจังหวัดตรังจะต้องทำอย่างไรนะคะซึ่งก็ไปสอดรับกับที่ท่านผู้ว่าได้เล็งเห็นความสำคัญเรื่องนี้นะคะก็ได้ มีการจัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของการพัฒนายกระดับการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวนะคะแบบ New Normal นะคะซึ่งเรากำหนดนะคะจัดอบรมให้กับ พื้นที่เนี่ยสี่หลักสูตรด้วยกันนะคะหลักสูตรแรกเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะซึ่งหลักสูตรเนี้ยนะคะเราก็ได้วิทยากรนะคะผู้ที่ คร่ำหวอดในวงการท่องเที่ยวนะคะอาจารย์อาจารย์ตู่นะคะหรือดรไพฑูรย์นะคะมนพันทองที่จะ มาให้เป็นวิทยากรให้ความรู้กับคนในพื้นที่อันนี้เราเปิดรับสมัครให้กับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยทุกภาคส่วนเลยนะคะเป็นภาครัฐภาคเอกชนประชาชนชุมชนท้องถิ่นนะคะหรือแม้กระทั่งสถาบันการศึกษาเนาะที่จะเข้ามาอบรมเรารับสามร้อยคนนะคะจะจัดในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่จะถึงนี้ที่โรงแรมเรือรัชดานะคะหลักสูตรที่สองเป็นหลักสูตรในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการนะคะภาคบริการที่อยู่บริเวณเกาะสี่เกาะนะคะเกาะกระดานเกาะสุกร เกาะลิบงเกาะมุกนะคะก็เอามาอบรมนะคะเพิ่มพูนความรู้ทักษะในเรื่องของการให้บริการที่ได้มาตรฐานในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์หรือแม้กระทั่งเรื่องของการ ตัดต่อถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆนะคะอันนี้ก็จะจัดอบรมในวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ที่ เรตังบุติกรีสอร์ทนะคะอันนี้เรารับจำนวนแปดสิบคนนะคะหลักสูตรที่สามนะคะเป็นเนื่องจากว่าตอนนี้มัคคุเทศก์ในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยเรามีน้อยนะคะต้องบอกว่าเออก็อาจจะขาดแคลนนะคะแล้วก็อาจจะไปประกอบไปประกอบอาชีพในพื้นที่อื่นด้วยนะคะเราก็เลยทางจังหวัดก็เลยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องนี้ก็จะจัดฝึกอบรมมัคคุเทศก์นะคะให้กับ บุคคลทั่วไปนะคะก็คือจะผู้ที่ฝึกการอบรมจะได้บัตรนะคะถูกต้องตามกฎหมายเนาะอันนี้เรารับยี่สิบห้าคนนะคะก็จะเน้นไปที่หลังจากที่ท่านอบรมแล้วนะคะมีบัตรถูกต้องลงจะต้องปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยไม่น้อยกว่าสองปีนะคะอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ที่เราจะรับสมัครเพราะว่าอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทางจังหวัดตรังเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้นะคะแล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งหลักสูตรที่สี่นะคะเป็นหลักสูตรฝึกอบรม เรือนะคะทักษะคนประจำเรือนะคะซึ่งเรามองว่าการท่องเที่ยวทางทะเลนะคะทางน้ำเนี่ย คนขับเรือนะคะที่จะให้บริการท่องเที่ยวอันนี้ต้องมีองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานต่างๆเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายข้อบังคับต่างๆเนาะการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทำอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือเป็นสี่หลักสูตรที่ทางจังหวัดตรังเราจะเตรียมความพร้อมในการเปิดฤดูการท่องเที่ยวที่จะถึงนี้ในเดือนตุลาคมนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้ความอนุเคราะห์จากกรมการท่องเที่ยวนะคะที่มาเติมเต็มในส่วนที่เรายังขาดหายไปนะคะวันนี้ก็มาจัดอบรมในเรื่องของความปลอดภัยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะให้เป็น safety zone ด้วยนะคะ นะคะถ้าถ้าในตุลาคมที่จะถึงเนี่ยเราคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ ในตอนห่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะช่วงที่เกาะกระดานได้รับการประกาศ ค่ะในเดือนเมษายนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เกาะกระดาน สามหมื่น กว่าคนนะคะนี่วันเดียวต่อเดือนนะคะต่อเดือนนะคะ ตอนนี้ก็มีความเชื่อมั่นว่าคาดการณ์ไว้เลยว่าในอนาคตเนี่ยที่เราเปิดเกาะตุลาเป็นต้นไปเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่า นักท่องเที่ยวหลักๆเราก็ยังคงมองที่กลุ่มเป้าหมายของคนไทยอยู่นะคะที่จะมาท่องเที่ยวทางทะเลนะคะส่วนของต่างชาตินะคะก็คิดว่าก็อาจจะมีเข้ามาเหมือนกันนะคะอย่างอย่างกลุ่มเล็กๆอย่างตอนนี้ที่มีก็มีทางประเทศจีนเข้ามานะคะหรือแม้กระทั่งทางต่างชาติที่เป็นแบบสแกนดิเนเวียก็มีมาบ้างนะคะแต่ว่าในอนาคตนะคะมองมองคาดการณ์ว่าเนื่องจากว่าเกาะกระดานเราถูกปักหมุดแล้วนะคะก็เชื่อมั่นว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดตรังเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ส่วนของการท่องเที่ยว high season ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้จังหวัดตรังก็นะครับก็สิ่งต่างๆคือเพิ่ม skill นะฮะก็คือเพิ่มเพิ่มความรู้นะเพราะว่าตอนนี้คือหลังจากที่กรมการท่องเที่ยวเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนบัตรจากเฉพาะเป็นภูมิภาคเนี่ยครับเราก็เพิ่มความรู้ให้กับในเครือข่ายในชมรมผมเนี่ยในนามในนามประธานชมรมมัคคุเทศก์จังหวัดตรังก็ถือว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ในการให้ความรู้นะครับแล้วก็รวบรวมสมาชิกนะเพื่อจะควบคุมข้อมูลแล้วก็เพิ่มการบริการนะตรงนี้นะ นะครับ
ค่ะค่ะในส่วนของการเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ค่ะมีความคาดหวังอย่างไรกับการอบรมแล้วก็คิดว่าการอบรมครั้งนี้ให้อะไรกับเราบ้างคะ
ก็การอบรมก็สำคัญเลยไร้กาดนะการดูแลผู้เรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าคนไม่มีความรู้เนี่ยการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นอันตรายทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในการเข้าไปช่วยเหลือนะครับแต่ว่าถ้าเราผ่านการตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเทคนิคการเข้าหานะครับเทคนิคการนะครับช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าในการช่วยเหลือเขาเนี่ยมีความปลอดภัยสูงที่สุดเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพตรงนี้ครับก็ถือว่าจัดได้ดีแล้วก็มีความรู้มากเลยครับ
ออกซิเจน แล้วก็ เครื่องมือการอุปกรณ์การแพทย์เบื้องต้นครับช่วยเหลือเบื้องต้นครับ
ค่ะเรื่องของการดูแลให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พยายามเวลาลงเรือแต่ละครั้งเนี่ยพยายามกำชับมัคคุเทศก์ไว้นะครับในการดูแลความปลอดภัยด้านทางน้ำแล้วก็ ใน นักท่องเที่ยวส่วนส่วนมากเนี่ยจะว่ายน้ำไม่เป็นก็จะสั่งการให้มัคคุเทศก์เนี่ยลงไปช่วยดูแลทางน้ำด้วยในน้ำอีกครั้งนึงครับ
ค่ะเรื่องของการให้บริการรับนักท่องเที่ยวค่ะคิดว่าเราเราพร้อมแค่ไหนยังไงบ้างคะ
เอ่อเรื่อง
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
เกือบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านหลังโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาค่อนข้างที่เยอะนะครับเราก็เตรียมการไว้แล้วนะ ช่วงนี้เป็นช่วงของหน้า low season เนี่ยนะครับหวังว่าถ้าเปิดทัวร์เนี่ยเราก็มีการรับมือ กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ในจังหวัดค่อนข้างพร้อมครับ การอบรมในครั้งนี้ก็มีเขาเรียกว่าเสริมทักษะนะครับจริงๆแล้วก็มีมีพอมีประสบการณ์ อยู่ในตัวนะครับก็คือเคยผ่านอบรมมาแล้วนะครับ ในการอบรมในครั้งนี้เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเสริม ในการ ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอีกครับ
สงกรานต์ สงกรานต์จะมาแจกฟรี วันละห้าร้อยถ้วย มีมีมีคนมาเยอะ
อร่อย
อร่อยมาก อร่อยมาก ไข่กบไหมลูกไข่กบ ได้ค่ะลูก โอเค โอเค
เอาวิ่งมาดูเมียมั้งเมียอยู่นี่แล้วครับผม
กองหาเจอยังมี
สองสาม